อ่ะคุณผู้ชมกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหมอความมหาชนนะคะ ที่เราคุยค้างกันไว้เมื่อสักครู่นี้กับผู้เสียหายที่ไปทำศัลยกรรม แต่ว่าศัลยกรรมทำพิษ นั่นก็คือเคสของคุณบุญชูเนี่ยนะคะ ที่ไปทั้งฉีดโบท็อกซ์ทั้งไปร้อยไหมทำหน้าใสแต่ปรากฏว่าหน้าพังเลยนะคะ คือเวลายิ้มเนี่ยก็อย่างที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่คุณบุญชูบอกว่าเอ๊ะสงสัยตอนที่เราเข้าไปใช้บริการที่คลินิกแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เหมือนกับเราไม่แน่ใจว่าหมอที่มาให้บริการเราเป็นหมอจริงหรือหมอปลอมทำไมเราถึงสงสัย
แล้วทำไมเราถึงเชื่อว่าหมอจริง
อ่า
ครับ ในวันนั้นนะครับก็คือสภาพแวดล้อมทุกอย่างอำนวยกันหมดนะครับคืออย่างแรกเลยเขาแต่งตัวเป็นคุณหมอเลยครับใส่เสื้อกาวน์ปิดแมสทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพยาบาลผู้ช่วยก็เรียกว่าคุณหมออะครับ
แล้วเขาแทนตัวเองว่าหมอด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
อืมค่ะ แล้วนอกจากนั้นมีอะไรที่มันผิดปกติอีกไหมคะ อย่างเช่นเรื่องของที่เล่าให้ฟังบอกว่าเอ่อเกี่ยวกับตัวยาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เอามาแนะนำให้ดูว่าไอ้ตัวที่มาฉีดใส่หน้าเรามันเป็นยาอะไรยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ครับตอนแรกเราเข้าใจว่าทางนั้นน่าจะรีบครับเพราะว่าผู้มาใช้บริการเยอะคือเขาโชว์ของเนี่ยนะครับคือไม่โชว์หรอกครับคือเขาเตรียมมาเนี่ยคืออยู่ในถาดหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นไหมฟิลเลอร์ตัวยาที่จะต้องฉีดคืออยู่บนถาดอยู่ในกองกองหมดแล้วครับ
อืม
อยู่ในหลอดเตรียมหมดไม่มีสลากไม่มีกล่องอะไรครับ
อืมแล้วเห็นว่าจุดที่มันทำให้เรามาทราบความจริงเนี่ยคือตอนที่พอมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วแล้วเขาให้เราไปชี้ตัว
ครับ ใช่ครับ
คุณหมอที่ให้บริการเราแต่ปรากฏว่ามันเป็นยังไงคะเป็นคนละคนกัน
คือเป็นคนละคนครับคือคุณหมอตัวจริงเนี่ยท่านอยู่ที่อเมริกายังศึกษาอยู่ครับ
อา
ที่เป็นประเด็นกันนะครับ
ค่ะ
คือพอเรามาทราบปุ๊บคือหน้าไม่ตรงกันเลยครับไม่ใช่เลย
แล้วคนที่มาให้บริการเราก็ไม่ใช่หมอ
ไม่ใช่หมอด้วยครับ
โอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยวพูดคุยประเด็นนี้นะคะกับท่านท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพลวัฒนาค่ะท่านเป็นผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาและอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะคะอาจารย์หมอมานั่งอยู่กับเราในวันนี้แล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอสอบถามเลยค่ะเอ๊ะเคสนี้หลังจากที่เราได้ฟังผู้เสียหายเนี่ยค่ะปัญหามันเกิดจากว่าไม่รู้เลยว่าใช่หมอจริงหรือเปล่าแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นคือโอ้โหก็คือเกิดขึ้นกับใบหน้าที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอะค่ะวิธีการที่เราจะตรวจสอบหรือว่าจะสังเกตมีวิธียังไงบ้างคะ
ครับผมก็หลักการนะครับอันดับแรกนะครับเวลาท่านไปที่คลินิกไปเจอนะครับแล้วก็ถ้าเขาใช้ชื่อเล่นเนี่ยให้สังเกตไปเลยสงสัยจะโดนแล้ว
ครับ
หมอปลอมแน่นอนเพราะว่าหมอหมอจริงเนี่ยต้องบอกชื่อจริงครับเราเวลาเวลาเราแนะนำตัวเราก็จะชื่อจริงเราไม่เราไม่ใช่ชื่อเล่นกับกับผู้ป่วยนะครับเราเราเราเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยด้วยนะครับที่จะสามารถถามชื่อแพทย์ผู้รักษาได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกังวลเกรงใจเลยถามเลย
ครับ
ว่าชื่ออะไรนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้นอกจากถามแล้วเราจะสังเกตป้ายหรืออะไรที่เขาติดได้ไหมครับ
ต่อ ได้ครับคือทางกรมสนับสนุนบริการเนี่ยนะครับเขาจะมีป้าย ที่อยู่ที่คลินิกนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะป้ายที่ติดชื่อนามสกุลแพทย์ต่างๆไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ อา
นะซึ่งถ้าโดยโดยส่วนใหญ่ก็เป็นแพทย์ประจำ
ค่ะ
จะมีอยู่นั้นแต่ว่าถ้าถ้ากด หน้าไม่ตรงปกกันในนี้แล้วท่านต้องถามแล้วว่าท่านเป็นเป็นหมอมามาขาจรมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าขาจรท่านก็ต้องยิ่งต้องถามชื่อนามสกุล
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
แล้วท่านจำหน้าไว้ดีๆแล้วท่านไปกดหาในเว็บไซต์แพทยสภานะครับ
เซิร์ชชื่อเข้าไปเลย
อ่าส่วนนี่ยกตัวอย่างก็ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอจะเป็นหน้าแล้วก็เป็น
อา
ชื่อนามสกุล
ค่ะ
ครับสามารถตรวจสอบได้
อ
นะครับ
อ๋อก็คือจะตรวจสอบว่าสถานะของหมอที่เรามาพบเนี่ยเอาชื่อนามสกุลมาตรวจ
ืม ค่ะ
จะรู้ว่าวันนี้ยังเป็นหมอ
ใช่ครับยังประกอบที่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมอยู่
ที่ นอกจากเป็นหมอแท้แล้วยัง
อืม
ใช่ครับ
ยังยังสามารถรักษาได้หรือไม่
ยังยัง
เ
ใช่ครับ
ค่ะ
พราะอาจจะมีหมอที่ถูกพักใบอนุญาต
ถูกพัก ใช่ครับ
นะฮะ
ค่ะ
หรือหมอที่ โดนพักแล้วก็มาทำงานอะไรเงี้ยเราสามารถตรวจได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตรวจได้หมดได้เลยครับผม
อ๋อครับ
หรือจะตรวจสอบว่าใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
อา อย่างงี้ก็ตรวจสอบได้เหมือนกัน
เนื้อได้ขึ้นเหมือนกันก็จะขึ้นหมดเลยครับเนี่ยสามารถท่านสามารถค้นดูได้เลยครับว่ามีความเชี่ยวชาญด้านไหนยังไง
ค่ะ อา ค่ะทีนี้
อ่ะสมมุติว่า
ค่ะ
เราจะไปหาหมอเกี่ยวกับความงามล่ะสวยรักสวยรักงามเราเขาจะขึ้นว่ายังไงครับ
ถ้าถ้าเป็นแพทย์ที่จบเรื่องของศัลยกรรมตกแต่ง
ครับ
หรือเรื่องของหมอ ผิวหนังเขาจะเป็นเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านตจวิทยา
ครับ ครับ
ก็จะขึ้นมาหรือถ้าเป็นทางด้านหูคอจมูกซึ่งสามารถทำเรื่องเสริมสวยได้เช่นกันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน
อื ม ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ ทีนี้กลับมาที่เคสของคุณบุญชูนะคะ ทีนี้อยากจะถามคุณหมอนิดหนึ่งค่ะว่าอาการที่คุณบุญชูเป็นเนี่ยค่ะ มันเป็นเอฟเฟกต์มาจากการไปทำตรงนี้หรือเปล่าคะ
ครับคือการร้อยไหมเนี่ยทางทางทางการแพทย์เรียกว่า thread lift operation อย่างหนึ่งคือการร้อยไหมนะครับแต่ว่ามันก็แต่ว่าการที่มีการกระตุก
ครับ
หน้ากระตุกเนี่ยนะครับเป็นการบอกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเหมือนเหมือนเป็นตะคริวอะ
ครับ
สั่นหวั่นไหวเกิดจากมันเกิดจากได้สองส่วนคือตัวของเส้นประสาท โดนกระทบ หรือตัวกล้ามเนื้อกระทบ
กับไหมที่ร้อยเข้าไป
ทำให้ ใช่ครับทำให้เกิดการเพราะของเขาเขา ทางคนไข้ให้ประวัติว่าทำมาสองข้าง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเกิดขึ้นไม่นาน ก็น่าจะใกล้เคียงกับการเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นซึ่งมีผลกระทบต่อทั้งเส้นประสาทและทำให้กล้ามเนื้อเกิดการสั่นไหวเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ทีนี้ข้อมูลที่คุณบุญชูให้มาก็คือว่าช่วงที่ทำแรกๆเนี่ยมันไม่สั่นขนาดนั้น แต่พอผ่านมา
ครับ
สาม ปี
ครับ
สั่นหนักเลย ปกติแล้วไอ้ตัวร้อยไหมนี่มันจะละลายไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอคะ แต่ทำไมอันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ที่มันหนักขึ้นนะคะคุณหมอ
ก็ต้องก็ต้องเข้าใจว่ากระบวนการถ้าเกิดจากไหมไปกระทบต่อพวกนี้มันก็จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นซึ่งปฏิกิริยาก็เรียกการอักเสบหรือต่างๆกระบวนการซึ่งก็ต้องใช้เวลา
ครับ
นะครับบางครั้งกระบวนการอาจจะทำให้เป็นมากขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ทีนี้เมื่อเมื่อช่วงเบรกก่อนคุณบุญชูบอกว่า
อืม
คุณหมอบอกคุณหมอซึ่งไม่รู้หมอแท้หรือหมออะไรตอนนั้นที่บอกว่า อีกหน่อยมันจะละลายหายไปและอาการมันจะหายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วตกลงมันอันนี้มันถือว่าละลายหายไหมเนี่ย
ยังไม่หายเลยครับ
ครับคือคืออันนี้ต้องต้องต้อง
ก้านก้านใหม่ยังทะลุค้างอยู่เลยครับ
ครับ ครับคือคือต้อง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 เรียนว่าไหมมีหลายชนิด
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมันอาจจะมีแบบ หลายหลายชนิดแบบละลายไม่ละลายหรืออะไรก็มีด้วยเพราะฉะนั้นเพราะ
อา
อ๋อ
ฉะนั้นมันมันเราเราก็ต้องไปว่าตกลงเขาเขาใช้วิธีไหนยังไง
ใช้ไหมอะไรแบบไหน
แบบไหนอย่างไร
อื
ครับ
นะครับก็ต้องก็ต้องไปดูว่าเป็นอย่างที่นั่นหรือเปล่า
มค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
มี มีโอกาสหายไหมคะ
อืม
ลักษณะเคสแบบ แบบคุณบุญชูเนี่ยค่ะ
ก็เนื่องจากเราเราดูจากระยะเวลาเป็นหลักถ้าถ้าค่อนข้างนานแล้วยังอาการยังไม่ค่อยดีขึ้นก็ดูท่าทางจะมันมีความแสดงว่าเส้นประสาทหรืออะไรมีการกระทบกระเทือนมีความรุนแรง
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่หนุ่ยในเรื่องของ อะ เรื่องของการเยียวยากันต่อนะคะว่า ถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ย เอ่อ ผู้เสียหายเขาจะสามารถเรียกร้องสิทธิ์เยียวยาอะไรได้บ้างคะ
ครับก็คือ ถ้าถ้าเยียวยาเนี่ยก็คือเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง
ค่ะ
เพราะคดีอย่างนี้มันจะเป็นสองส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งคดีอาญาถ้าเป็นหมอปลอมเนี่ยผิดคดีอาญา
ค่ะ
หรือตั้งสถานพยาบาลรับอนุญาตถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อหาหลายๆต่างๆกันไปซึ่งเป็นทางคดีอาญา
ค่ะ
ส่วนทางคดีส่วนแพ่งเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเขา ไปทำ นะ เพื่อจะก็คือจ้างอ่ะให้ทำให้เขาแล้วก็เกิดอันตรายขึ้นเนี่ยมันก็เป็นความเสียหาย
อา ค่ะ
ซึ่งอาจจะเข้าข่ายคดีผู้บริโภคด้วย
อืม
นะครับเพราะคดีทางการแพทย์ส่วนมากก็จะโยงเข้าไปสู่คดีผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับ ก็จะต้องมีสิทธิ์ที่จะได้รับการชดใช้เยียวยาค่าเสียหายทางแพ่ง
อา
ซึ่งในส่วนนี้ครับพอเขามาร้องที่อัยการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยมาดูให้และติดตามผลทางอาญาแจ้งให้เขาทราบแล้วว่าอัยการทำงานมาตลอดเลยตอนนี้ติดตามผลการสอบสวนเพิ่มเติมจากสถานีตำรวจให้อยู่
อืม
ส่วนความเสียหายทางแพ่งเนี้ยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ให้ความรู้เขาแล้วว่าเขาจะต้องเดินต่อยังไง
ค่ะ อา
แล้วเดี๋ยวมายื่นเอกสารเข้ามาในส่วนคดีอาญาในวันที่เขาไปยื่นฟ้อง
ค่ะ
ถ้ามีการยื่นฟ้องนะครับถ้านะครับเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราสอบสวนแล้วเราจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับฝ่ายผู้ต้องหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาสู้คดี
อืม
คือกฎหมายให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่ตำรวจก็จะสอบสวนเอาความจริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาความจริงเนี้ยมาดำเนินคดีกัน
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีการฟ้อง ก็จะสามารถเรียกค่าเสียหายส่วนแพ่ง
อา
เข้าไปให้เขาเพื่อให้ได้ได้รับการชดใช้เยียวยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มูลค่าของความเสียหายนี่เราวัดจากอะไรคะ พี่หนุ่ยคะ เอ่อจากกรณีที่
วัดจากความจริงเลยอันดับแรกเช่นเขาอาจจะไปพบคุณหมอ
เขาสมมุติว่าเนี่ย ขาดประโยชน์
ไปพบคุณหมอ
อา ค่ะ
แล้วก็ไปให้คุณหมอดูว่าเขาจะมีโอกาสหายไหม
อา
แล้วถ้าไม่หายนะครับผลกระทบต่อชีวิตเขาเนี่ย
ค่ะ
นะที่เขาไม่สามารถจะไปเปิดหน้าหรือแม้กระทั่งจะทานข้าววันนี้ก็ยังมีผลกระทบต่อการเคี้ยวอาหารเนี่ย
อืม
นะครับถ้าเราคำนวณเป็นค่าเสียหายได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการให้คำแนะนำนะครับอย่างถูกต้องเป็นธรรมเป็นกลาง
ค่ะ
มาพบอัยการเนี่ยเราไม่เข้าข้างฝ่ายใดนะครับแต่เราเตาช่างตั้งตรงแล้วเราก็ให้ความรู้หลังจากนั้นเขาก็ไปหาข้อมูลมาประเมินกันว่าเขาเสียหายแล้วรวมเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แล้วเราก็จะสามารถช่วยเอ่อเรียกร้องเข้าไปในคดีอาญาให้เป็นค่าเสียหายส่วนแพ่งซึ่งศาลท่านก็จะพิจารณาให้อีกทีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตามความเป็นธรรมตามความเป็นจริงเพราะถ้ากรณีอย่างนี้ไปขึ้นศาลเนี่ยเขาก็จะต้องไปเปิดหน้ากากให้ศาลท่านดู
อา
เพื่อเข้าสู่กระบวนพิจารณาต่อไปครับ
ค่ะ ถ้ามองในฝั่งของคลินิกที่เป็นผู้ให้บริการ ถ้าจะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเนี่ย ก็คือว่าเขาให้บริการมันอาจจะเกิดเหตุที่มันสุดวิสัยหรือว่าผิดพลาดขึ้นมา อย่างนี้ถ้าเกิดทางฝั่งของผู้ให้บริการเขา เขาไม่ได้ละเลย เขาไม่ได้หนี ไม่ได้ปิดตัวหนีไป แต่ว่าก็จะเยียวยาผู้เสียหาย อย่างนี้ถ้าเราจะฝากถึงฝั่งของคลินิกที่ให้บริการเนี่ยค่ะพี่หนุ่ย อยากจะให้เขามาเข้าสู่กระบวนการยังไงบ้าง เพราะว่าตอนที่คุณ เอ่อ ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเหมือนกับถูกบอกว่าถ้าอยากจะยังไงนะให้ไปฟ้องเอาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อยากจะได้ค่าเสียหายก็ไปฟ้องเอาเลยประมาณนี้
ใช่ครับเขาพูดว่าอ่าถ้าอยากได้ค่าเสียหายเนี่ยก็ไป
อืม
อ่าเป็นไปตามกฎหมายครับไปฟ้องเอาเรียกค่าเสียหายเอาเอง
อ่าค่ะ
จากที่ตอนแรกเขาบอกว่าจะดูแลเยียวยาเรา
อืม อย่างเงี้ยพี่หนุ่ยคะ เออ
คือถ้าเขาบอกให้ไปฟ้องเอาเราก็คงต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลแต่ถ้าสนใจที่จะไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาททางแพ่ง
อื ม ค่ะ
นะครับ
ยังไกล่เกลี่ยไม่ได้อยู่ไหมคะ
ก็สามารถจะเดินเข้ามาที่อัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ครับ
อ่า
แล้วเราก็จะนั่งเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้อย่างที่ผมบอกครับว่าอัยการเราก็จะไม่เข้าข้างฝ่ายใดครับแต่ช่างตั้งตรงฟังทั้งสองฝ่าย
อืม
ดูความเสียหายที่เกิดขึ้นที่แท้จริง
ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่ากระบวนการอย่างนี้มาไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ชดใช้ค่าเสียหายกันนะครับแล้วทางนี้พอใจเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะเอาประโยชน์ตรงนี้ไปแถลงถ้าเกิดถูกฟ้องนะครับเพราะตอนนี้กำลังสอบสวนดำเนินการอัยการกำลังพิจารณาสำนวนอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดถูกฟ้องถ้านะครับผมใช้คำว่าถ้านะสามารถไปบอกศาลได้ว่า ชดใช้จนพอใจแล้วเยียวยาแล้วดูแลแล้ว
อื ม โอเค
ศาลท่านก็จะพิจารณาลงโทษสถานเบาได้ถือว่าเป็นการบรรเทาผลร้ายเป็นการเยียวยาแก้ไขครับ
อ่า ค่ะ เดินเข้ามาหาที่อัยการสำนักงานคดีอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้เลยหมายถึงฝั่งของคลินิก
ใช่ครับก็นี่ก็เดินเข้าไปพอดีจังหวะผมอยู่ก็ได้พบกัน
หมายถึงฝั่งของของคลินิก ถ้าเขาอยากจะเคลียร์ให้มันจบ
เขาก็สามารถมาหาเราเราก็จะเป็นคนกลางคุยให้ครับว่า
เข้าไปหาอัยการได้เลย ค่ะ
จะจบข้อพิพาทกันในส่วนแพ่ง
ค่ะ
นะแล้วเขาอาจจะเอาส่วนแพ่งนี้ไปบรรเทาถือว่าบรรเทาผลร้ายในส่วนอาญาเนี่ย
อืม
เราก็จะให้คำแนะนำให้ความรู้ว่าเขาต้องทำยังไงต่อไปครับ
ค่ะอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุยกับอาจารย์หมอกันต่อนะคะ อาจารย์หมอคะ เรื่องของเอ่อการตรวจสอบของแพทยสภา ตอนนี้เราลงไปดูเคสนี้ดูในมุมของทั้งสถานประกอบการด้วย ทั้งในมุมของตัวแพทย์ผู้ให้บริการด้วยใช่ไหมคะ
ครับคือทางต้องต้องต้องเรียนว่าแพทย์หน้าที่ของแพทยสภาคือดูแลควบคุมแพทย์ ซึ่งแพทย์มีสอง สอง สองอันนะครับ คือแพทย์ผู้ทำการรักษา
ค่ะ
กับอันหนึ่งคือแพทย์ผู้ดำเนินสถานพยาบาล เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยผู้กระทำที่ทำการรักษานี่ไม่ใช่แพทย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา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 ไม่มีอำนาจไปยุ่งกับตรงนี้ก็เป็นเรื่องทางทางด้านอาญาของกฎหมายบ้านเมืองที่ต้องไปจัดการเรื่องหมอเถื่อนนะครับ แต่ว่าในผู้ดำเนินสถานพยาบาลเนี่ยซึ่งซึ่งกฎหมายกำหนดว่าจะต้องเป็นแพทย์ ซึ่งข้อหนึ่งกำหนดไว้เลยว่าผู้ดำเนินสถานพยาบาลเนี่ยต้องควบคุมดูแล ให้ผู้แพทย์ที่มารักษาเนี่ยต้องเป็นแพทย์จริงๆนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตามตามหลักกฎหมายเราสามารถที่จะควบคุมดูแลผู้ดำเนินสถานพยาบาลที่เป็นแพทย์
อืม
ต้องควบคุมให้เป็นแพทย์เท่านั้นมีทำการรักษา
ค่ะ
ในกรณีก็ก็ก็อยู่ในการกระบวนการของการเข้าอยู่ในชุดของจริยธรรม
อ่า
รับอยู่ในเรื่องที่รับการสอบสวนแล้วครับผม
ตรวจสอบอยู่ว่าใช่หมอจริงหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็ผู้ดำเนินสถานพยาบาลครับผม
ค่ะ อ่าแล้วในส่วนของการตรวจสอบคลินิกล่ะคะ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนในการตรวจสอบ
ก็ถ้าถ้ากรณีต้องแยกกันคือแพทยสภาดูแลเฉพาะส่วนของหมอแต่ถ้าเป็นส่วนของคลินิกก็คืออยู่ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ อืม
กรมสนับสนุนบริการครับผมซึ่งจะต้องเข้าไปดูแลว่าคลินิกนี้เปิดถูกต้องไหมเปิดถูกเวลาไหมหรือพวกนี้ซึ่งซึ่งทางทางนั้นจะต้องเป็นคนดูแลครับผม
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ครับ
โอเค อยากจะให้พี่หนุ่ยฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยค่ะ ถึงกรณีของ เอ่อ สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายอะไรแบบนี้ อย่างกรณีถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านอาจจะเจอเคสแบบที่คุณบุญชูไปแล้วเนี่ยค่ะ ไปทำแล้วศัลยกรรมทำพิษ เรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายยังไงบ้างคะ
ค่าเสียหายตามจริงครับท่านผู้ชมครับที่เราจะต้องไปรักษาพยาบาลที่จะกลับเข้ามาสู่สภาพเดิมหรือความผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันเราที่เราทำงานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นค่าเสียหายในทางกฎหมายเนี่ยกฎหมายคุ้มครองแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจนะครับเดินเข้ามาครับอัยการร้อยกว่าสาขาเข้ามาปรึกษาหรืออย่างกรณีนี้ครับย้อนไปนิดนึงถ้าเป็นคุณหมอเถื่อนไม่ใช่หมอจริงแต่มาทำการรักษาเนี่ยกฎหมายบอกจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น ใช่ไหมครับคุณหมอ
อืมครับผมครับ
ทีนี้
อืม
ถามว่าแล้วจำคุกไม่เกินสามปีเนี่ยสุดท้ายศาลจะจำคุกอย่างไร
ค่ะ
ศาลท่านก็คงมาดูผลของคนที่ไปรักษาว่าถ้าเขารักษาอย่างนี้แล้ววันนี้เนี่ยมันเกินยี่สิบกว่าวันเกินเดือนเนี่ยในผลทางกฎหมายอย่างนี้ถือว่าเขาบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
ค่ะ
ถือว่าบาดเจ็บสาหัสเลยนะ
อืม
แล้วถ้าอาการสาหัสรักษายาวนานเนี้ยศาลก็จะไปใช้ดุลพินิจเนี่ยครับไปพิจารณาว่าจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น เนี่ยว่าท่านจะลงโทษอย่างไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกถึงความรุนแรงของผู้ป่วยที่ได้รับด้วยซึ่งจะเป็นดุลพินิจที่ศาลท่านจะไปตัดสินนะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะ ไกล่เกลี่ยเยียวยานะครับหรือว่าเจรจาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าออกมาครับเราจะยินดีครับที่จะช่วยพูดคุยให้เพื่อระงับข้อพิพาทในส่วนแพ่ง
ค่ะ
อย่างน้อยบรรเทาผลร้ายกันหน่อย
ได้ค่ะคุณบุญชูอยากจะฝากอะไรถึง
ครับ
เอ่อ คนที่ให้บริการเราไหมคะ ฝั่งของคลินิกอยากจะให้เรียกร้องยังไงบ้าง ให้ออกมารับผิดชอบยังไงบ้างคะ ตอนนี้คดีมันเดินมาถึงขั้นนี้แล้วอะค่ะ
ครับ ผมจะเป็นตัวแทนพูดถึงผู้แทนผู้เสียหายท่านอื่นด้วยนะครับ ก็คืออยากให้เขาทำเหมือนที่เขาพูดในที่เขาไลฟ์สดนะครับว่า จะดูแลทั้งร่างกาย และจิตใจครับจะเยียวยาทุกอย่าง หวังว่าเขาจะทำตามอย่างที่เขาพูดบ้างครับ
อืมค่ะ โอเคค่ะอ่ะ เคสของคุณบุญชูวันนี้ก็พูดคุยกับเราเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์หมอด้วยนะคะ ที่มาเข้าร่วมรายการกับเราในวันนี้
สวัสดีครับผม
ขอบพระคุณคุณบุญชู
ครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการหมอความมหาชนที่พึ่งสุดท้ายของมหาชนแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้า แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามรายการย้อนหลังด้วย YouTube ของหมอความมหาชน ส่วนคุณผู้ชมที่มีเรื่องอยากจะร้องเรียนก็ inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook ของรายการหมอความมหาชนนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันแอลสรารัตน์แล้วก็พี่หนุ่ยโกศลวัฒน์นะคะรวมไปถึงแขกรับเชิญทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ